สวัสดีครับวันนี้พามาชมสวนของน้องหนุ่มนะครับด้วยสูตรสารทางใบ4ครั้งของเราต้องบอกว่าน้องหนุ่มปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ใช้สูตรสารของเรานะครับทุกๆปีน้องหนุ่มก็จะมีสูตรสารของน้องหนุ่มเองนะครับแล้วก็แต่สูตรการบำรุงลูกน้องหนุ่มใช้อยู่แล้วนะครับน้องหนุ่มบ้านอยู่เขาแก้วนะครับ ชื่อเฟซว่าอะไรนะนุช
หนุ่มคนสวนจ้า
หนุ่มคนสวนนะครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้อัตราออกของดอกถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยเดินเข้ามาดูดอกนู้น ปีนี้ดอกลำไยนะครับจะบานเป็นตัวผู้ ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าอากาศมันร้อน เลยก็ต้องมีการผ่าดอกบ่อยๆหน่อยนะครับมาดูทรงดอกแล้วดอกวันนี้เป็นตัวผู้อยู่แล้วสุดท้ายคือดอกน่าจะเป็นดอกของตัวเมียนะครับ ข้างบนข้างล่างออกคล้ายกันหมดเลย ต้นใหญ่มากเลยนะนุ่นเนาะ
ใช่จ้ะ
ใช่ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ออกดีด้วยนะฮะ นี่ก็มีการเห็นติดเม็ดบ้างแล้วนะครับมีการติดเม็ดบ้างแล้วแล้วก็มีการนี่คือตุ่มๆก็ยังมีการบานอีกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็จะโรยไปเหลือตุ่มๆพวกนี้ก็จะเป็นดอกชุดต่อไป นะครับก็ถือว่า สวยงาม ปกติเดินไปดูทางนั้นหน่อยไหมฮะฝั่งนู้นก็จะคือมาทยอยออกมาเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่แล้งนะน้องหนุ่มก็เพิ่งใช้สารของเราครั้งแรกอาจจะปรับ แบบไม่ยังไม่ชำนาญสักเท่าไหร่ในการพ่นสารนะครับเรื่องสูตรของเรานะครับเพราะมันต่างสูตรกันใช่ไหมนุช
จ้ะ
ใช่ก็คือบางทีอ่ะ จังหวะเปียกไปไม่เปียกไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จัดหนัก
ใช่จัดหนักไปหน่อยน้องหนุ่มเป็นคนฉีดสารมือหนักอยู่แล้วอ่ะจัดหนักไปหน่อย นี่ก็ ตรงนี้เป็นตัวเมียนะครับตรงนี้เป็นตัวเมีย
ที่ว่าจัดหนักก็คือแปลงนี้จะใบร่วงเยอะ
ใช่ครับใบร่วงเยอะ
จ้ะแต่ฟื้นหมดแล้วตอนนี้ฟื้นหมดแล้วจ้ะ
ใช่ครับตอนนี้ฟื้นหมดแล้วตอนที่ทำสารโอ้โห มาดูนี่ใบนี่หงอยเลยฮะเพราะว่าน้องหนุ่มเป็นคนที่มือหนักจัดหนักอยู่แล้ว ก็เลยทำให้มันดูดสารเยอะไปนิดนึง ประกอบกับที่หมู่บ้านนี้ร้อนนี่เนาะเขาแก้วอ่ะ
จ้ะ
ร้อนมากเลย โอ้มาถึงฝั่งนี้เลยครับ
ตรงนู้นก็
ใช่นี่บ้างกันแล้วอยู่ในนู้น
ออกหมดเลยเนาะทยอยบานออกมา
ใช่ทยอยบานไปต้นเล็กกว่าทยอยบานไปทรงพุ่มสวยเนาะ
จ้ะ
ใช่นะครับก็สูตรสารของเรา ก็จะก่อนที่จะใช้มันก็จะต้องมีการสะสมอาหารไล่ใบทำใบปกติแล้วก็เปิดตาดงตาดอกอะไรตามขั้นตอนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการผ่าดอก ขั้นตอนมันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่กันเกือบทุกๆส่วนเนาะ
จ้ะ
แล้วผลที่ออกมาก็จะประมาณนี้ครับก็เห็นภาพกันอยู่ว่าสิ่งที่ได้มาจากการทำสารทางใบมันก็ตอบโจทย์ได้
อุ้ย
อยากจะเคลียร์ความรู้สึกนิดนึงเรื่องการมั่นใจเกี่ยวกับการให้ทำสารทางใบเนี่ยผมคิดว่าการทำสารทางใบเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อทางรอดที่มันเหมาะกับยุคที่อากาศแปรปรวนเพราะว่าการพัฒนาของดอกเองการพัฒนาของช่อเองมันเร็วและทันใจ นะครับและที่สำคัญคือไม่ต้องใช้ปริมาณน้ำในการลดเพื่อเอาสารลงดินเยอะเพราะเราให้ทางใบ เราเรียกประหยัดน้ำได้ไหมนุช
ใช่จ้ะประหยัด
ใช่ประหยัดน้ำมากกว่า
แล้วก็เป็นการประหยัดคอสในการดึง
ใช่ครับ
แล้วดึงอีกดึงไอ้ส่วนที่ยังไม่ออกหรือดึงให้มันออกมาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ ถ้าต้นพร้อมนะแต่ทั้งหมดนี้ต้องมีมาจากการวางแผนนะ
ใช่
วางแผนร่วมกันนะครับเพราะแปลงนี้ก็วางแผนร่วมกันอย่างดีเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวสวนไหนต่ออย่าลืมกดติดตามไว้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางทำสวนลำไยกับนายชาตรีแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารดีๆได้ที่เพจเลยนะครับ ปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไย โอเคนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ